สวัสดีครับผมพบพ้อกันยามแลงอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาจะต้มไส้พี่น้องเอ้ย คั้นเกลือก่อนได้พี่น้องได้บัดเนี่ย เดี๋ยวเกลือนี่นะครับ เพื่อเอาความคาวออกก่อน คั้นเกลือแล้วจังล้างออกแล้วจังเอามาต้มครับพี่น้องมันจัง บ่ขาวเนาะ ใส่หมูนี่นะครับนี่ คั้นคั้นจะน้อย เพิ่งก็ค้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ย คั้นเข้าไป คั้นเข้าไปครับต้มใส่กินแรงนี่แหละพอแล้วแรงมื้อแรงนี่แหละครับนี่ ซื้อมาโลนึงแต่นานแล้วครับสามสี่มื้อแล้วเลยไม่ได้ต้มเนาะ อ่ะล้างน้ำแล้วก็โอเคแล้วครับพี่น้องบัดนี้ อ่าหม้อก็เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยพูดเนาะ แม่เดี๋ยวนะบวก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 กันเด้อพี่น้องหม้อก็ได้ ใส่เกลือลงไปก่อนพี่น้องจักน้อยไม่ต้องไล่ดอก เปลี่ยนน้ำในแห้งเนาะ เอาพอแล้วครับตอนนี้ เอาใส่หมูลงไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะเอาวัน ใบมะกรูดใบเตยเสื้อทีหลังก็ได้พี่น้องไม่ได้ยากครับนี่ หม้อเดือดแล้วลงไปเลยครับนี่ ด้านนี้ก็เป็น สมุนไพรเลยครับพี่น้อง มัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใบมะกรูด ใบม่อน ใบมะขามอ่อน ตะไคร้พี่น้อง ลงไป เหลือแต่ หัวข่าครับบ่ใส่ก็ได้ ปิดไว้แล้วครับบัดนี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับมันฟดคักๆแล้วก็ มาเบิ่งน้ำแห้งบ่แห้งเติมน้ำเข้าไปครับพี่น้อง สู้แล้วก็มากินด้วยยากเตเนาะต้มไส้เนาะ สามสิบนาทีก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาลุ้นกันตอนสุกตอนพุละครับบัดนี้ อ้าวพี่น้องสิบนาทีผ่านไปพี่น้องพุ่นเนาะ ฟดเป็นตาย่านแถบโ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 บ โอ้ยขนาดพี่น้องเอ้ย สิบนาทีแล้วพี่น้อง ซื้อซาเข้าไปอีกแห้งค่าได้นี่เนาะแต่ว่าบ่กินดอกครับมันบ่ไหวสามเมื่อยล้าครับ เอานี่แหละครับแบบบ้านๆนี่แหละ อ้าวประมาณสามสิบนาทีแล้วจังเจอกันบ้านนี้ อ่าพี่น้องเทมันมาข้างในบ้านนี่เนาะหัวหน้าเนาะ
เหลือ
รู้เลยเด้นี่
ดูเลย
อ่ะพี่แก๊สเลยหัวหน้าพี่แก๊สเลยโอ้ยมาตรงเฮียนถึงอย่างแต่เจ้านี่เนาะ
เออ
คอยว่าคนได้กินคนเดียวเลยเด้หัวหน้าเด้ เจ้าเรามาพอดีเลยว้า
พอดีเลยเนาะพอดีเลย
เจ้าได้กินเหรอ
เออหอมหอม
มาดูกันส่วนอย่างก็ได้กิน
เออ
สวยหัวหน้าสวย
ซอยซอยว่ะ
สวยได้แล้วครับนี่
ซอยเลยซอยเลย เออ
<laughs> ฝนก็มาแล้วเอารอดีมาได้
มากระยามันฝน
หลังคาก็มีเนาะ
อืม กูไหนมา
เอาเอาเอา ป๊าดโทรคักขนาดหัวหน้าเนาะ เอาซิมมาดูให้มันเป็นสิเลย
นี่บอก
ซิมมาดูซิมมาดู
ได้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 
กูยันโรคปากคนอยู่กูว่านี่ <laughs> เบิ่งเตี๋ยวได้ข้างหน้าดิ
บอก
เอาไปสิเลยข้างหน้า
เพื่อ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 
ได้ป่ะเปื่อยแล้ว
ไม่เข้าขนาดเข้าขนาด
เออข้างขนาดเอาในการ เฮ้ยซิมไปซิมมา <laughs> พี่ซอยแล้วพอดี อ๋อ
เออ เดี๋ยวถ้วยแล้วด้วยเดี๋ยวจะถ้วย
โอ้ยเสียบ เสียบปอก็บ่มาเนาะ เดี๋ยวจะน่าจะปอมา
อ๋อ
อืม เราต้องมา เวลานี่นะ ไม่ได้ไปกรีดยางเนาะ ป้าขนาดพี่น้องเอ้ย
ห้อยพี่น้องเอาสห้อย
<laughs> โอ้ยซอยหอมซื้อพร้อมหัวหน้าอย่าซื้อหมดเด้อหัวหน้าเด้อเอาแบ่งไว้เด้อเขาก็ค่อย
อ๋อ
ซื้อไปพอสมมาพาควรนะซอยไปรถหัวหน้า อืมเข้าท่าเข้าท่า
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
เสียงตำ
เข้าท่าแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เอออายามันจังว่าจะอาบฝนตกหำก่อน
เหม็นขี้ยางเด้
อันนั้นว่าก็คือเข้าหัวหน้าหัวหน้า เออเออ อ่าพอแล้ววะ <laughs> น้ำจวกซื้อแล้วก็ปรุง
บ่วงบ่วงบ่วง
อันนี้บ่วงอะนะ
จอง
จองยูเตอร์นะ เอาได้การแล้วพี่น้องไอ้บาทนี่ ทางกำแล้วว่ามันก็เมื่อตอนแล้วเฮาทอกแล้วนะหัวหน้า เออ
ว้าย
เอ้ย
ขนาด
อืมเอาดิน้ำไหลปานนี้กินเข้าไป พอเออ
เนาะเอาอย่า
เออพอแล้วพอแล้วเอาละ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 เอาใส่จังน้อยแล้วก็
พริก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 ผง ใส่เลย มะนาวใส่เลย
พี่พงบ่ซื้อก็ได้เอาวัน
ฮะ
พี่พงบ่ซื้อก็ได้เฮามีแจ่วอยู่
เอาโอเคโอเคมะนาวใส่หน่อย
อืมมะนาวใส่แล้วก็ซิมบ่นัวบ่นัวแล้วก็ได้การแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้โอ
โอ้โห้
ยโบกเดียวก็ใส่ปานนี้เนาะ
ย มันยังอีก
มันเป็นน้ำบ่ได้แก้นี่บ่หัวหน้ามันแสดงมันหมดแล้วเหล้าร้านนี่
ยัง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 เอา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 
อ้าวเหล้าร้านนี่เนาะมันเป็นที่เลยนี่ มัน
เอาไปอีก บักสองเศร้านี่วะ
อืม
เอาเข้าไป
อ่ะโอ้ยห่าคนนี้ มันตัวกันกินเหล้าดิ
<laughs>
เอ้ยเอาซ้ำนี่ละเออชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาก็แบบนี้แหละเนาะหัวหน้าเนาะ
เอาละเอาละ อืม
บีบมะนาวใส่สูตรบ่รู้หัวหน้าบัดนี้ ซิมซิมบ่วงนำมันเอ้ย เดี๋ยวเฮาบ่ซื้อก็ได้มาเผ็ดเฮาต้องเอาแจ่วนั้นฮวดเอาเออเฮามักไปเลย มันเค็มมันจาง
พอดีเลย
อาจจะเว้าไป หือ
จะไปจะไป
ขาดแต่หัวหน้าเบิ่งก่อน
ข้าน้ำป่าเขาเอา
แต่ความส้มได้ละ
เนาะอืม เนาะน้ำป่าน้อยเนาะ
อืม แซ่บเลยบ้านเนาะ
เอาแซ่บเลย
อืม
เอาบัดนี้ไป
สุดยอดเลยพี่น้อง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เนาะหัวหน้าเนาะ
เอ้ย
ไว้ซ้ำนี่เนาะคลิปนี้เนาะ
เออเอาไว้เสนียดเลยพี่น้องเด้อเอา
อืม อืม
สู้จะมาวะ
เออมีเอาเอาสุดสุดเอาเอา
เฮ้ยยังนี่เว้ยยัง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  เอาอย่างนึง
<laughs>
ไม่
อืมเอา
เว้ยมา คือจะบอกว่า
อืม อืม ไป ไป อืม
อืม
อืมเป็นจังไรบ้านี่สุดยอด
พักขนาดเออสุดยอด
เอ๊ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องอืมพอกันคลิปเมื่อเนาะหัวหน้าเนาะฝนกันมาแล้วพี่น้องเอา
เอาไป
ซ้ำนี่ละครับผมขอบคุณครับที่รับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ